เนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบัน มีการแพร่ระบาดของเชื้อ ไวรัสโควิด -19 กระจายออกไปหลายพื้นที่อย่างรวดเร็ว ทั้งในเมืองและชนบท วันนี้คณะกรรมการโครงการ พลังสมุนไพรสู้ภัยโควิด -19 โดยการนำของท่านศาสตราจารย์พิเศษ ดร.ยุวัฒน์ วุฒิเมธี ประธานมูลนิธิร่มเกล้าเยาวชนในราชูปถัมภ์ ร่วมกับเครือข่ายภาคประชาสังคมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เครือข่ายสภาองค์กรชุมชนตำบลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เครือข่ายแพทย์แผนไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เครือข่ายวิถีเกษตรธรรมชาติจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้ตระหนักดีและให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ต่อการหาทางออกร่วมกัน ในการจัดการ โควิดและ ผลกระทบต่อชีวิตประชาชน ผมเชื่อมั่นว่า หลักธรรมาภิบาล ประสานการปฏิบัติที่เป็นจริง เราสามารถฟันฝ่าอุปสรรคครั้งนี้ไปได้อย่างรวดเร็ว
วันนี้นะครับสถานการณ์หมื่นแพทย์ติดต่อทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นอยู่เองที่พวกเราจะต้องพึ่งพาตนเองให้ได้ เอาละแผนปัจจุบันก็รับมือไปแต่ เป็นแพทย์ทางรอดหรือแพทย์ทางเลือก และใช้ฐานทรัพยากรของชุมชนของเราให้เกิดขึ้นให้ชงได้ฐานทรัพยากรในพื้นที่ของเราสมุนไพรมีมากมายมหาศาลแต่เราไม่ถูกหยิบยกไปใช้และไม่เป็นที่ยอมรับ เพราะถ้าผู้ที่มีนโยบายในเรื่องนี้ ที่เด่นชัด สนับสนุนสมุนไพรไทยสนับสนุนอย่างจริงจังและจริงใจภาพที่ท่านเห็นภาคีเครือข่ายต่างๆซึ่งเราก็จะร่วมกันทำและจะเป็นทางรอดของเรา หลังจากนี้เป็นต้นไปสมุนไพรไทยจะต้องเติบใหญ่ขึ้นให้ได้ เนื่องจากเรานะครับอยู่ในคาบสมุทร สองคาบสมุทรและเป็นแหล่ง ดินแดนสุวรรณภูมิซึ่งเหมาะสำหรับที่จะ การเพาะปลูกพืชสมุนไพร จะก่อเกิดผลประโยชน์ทั้งเกษตรกรเองมีรายได้เกิดขึ้นสุขภาพของพี่น้องประชาชนก็ได้รับการดูแลรักษาอย่างทันท่วงที สร้างเศรษฐกิจพืชสมุนไพรเหล่านี้อาจจะไปสู่ระดับโลกได้เรื่องของฟ้าทลายโจรเรื่องของขมิ้นชันเรื่องของกระชายนะครับหรือสมุนไพรอื่นๆที่พวกเรามีวันนี้เราก็จะทำเพราะสถานการณ์ นะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปผู้คนก็ป่วยกันเพิ่มมากขึ้นเราจะตั้งรับกันอย่างไร
ในนามของผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรแล้วก็แพทย์แผนไทยนะคะ สมุนไพรบ้านเราเองเนี่ยมีทั้งคุณและก็โทษในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นแพทย์แผนไทยเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยดูแลเรื่องนี้ให้ความรู้ ว่าการใช้สมุนไพรควรใช้อย่างไร เวลายังไงให้เหมาะสม แล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยปลูกพืชสมุนไพรให้เห็นคุณค่าในสิ่งที่เขามีอยู่ ตัวแพทย์แผนไทยเองจะเป็นเหมือนโคชชิ่งให้กับเกษตรกร แล้วก็ระดมการปลูกสมุนไพรในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือสถานการณ์ณตอนนี้นะคะ ในวิกฤตโควิดอย่างนี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นนะคะ เราก็จะแนะนำให้หยิบสมุนไพรในครัวเรือนมาก่อนนะคะ มีขิง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็กระชายขาว ตัวเนี้ยนำมาต้มรวมกันนะคะ แล้วก็ดื่ม เช้ากลางวันเย็นวันมื้อละ1แก้วนะคะ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันก่อนนะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ติดเชื้อเลย แต่ต้องการที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะคะ สำหรับผู้ที่ติดเชื้อแล้วเริ่มรู้สึกมีอาการว่าเจ็บคอ ปากแห้ง คอแห้งนะคะ ครั่นเนื้อครั่นตัวนะคะ เราก็จะแนะนำให้หยิบฟ้าทลายโจรมานะคะ อาจจะเป็นแคปซูลก็ได้ หรือจะเป็นใบสดก็ได้นะคะสำหรับแคปซูลเนี่ยเราแนะนำให้ทาน 3-5 แคปซูลต่อมื้อนะคะ ต่อวันก็ 4 มื้อนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนในการดูแลเบื้องต้นก่อนที่เราจะเกิดวิกฤต อยู่ในเกณฑ์ของสีเหลืองและสีแดง ก่อนที่เราจะไปอยู่ในโซนของโรงพยาบาล ถ้าเราดูแลอย่างนี้ค่ะ บางทีเราอาจจะหายป่วยได้เองโดยที่ไม่ต้องไปเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลได้ ลดการขั้นตอนแล้วก็ลดภาระของแพทย์ในโรงพยาบาลได้
เราก็รวบรวม สมุนไพรจากเกษตรกรที่ปลูกแล้ว แล้วก็นำกลับมาแปรรูป เพื่อที่จะให้เป็นตำรับยาอย่างที่กรมการแพทย์แผนไทยได้ส่งเสริมให้ใช้ รับมาจากเกษตรกรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำกลับมาปรุงเป็นยาตำรับนะคะ ตามตำรับโครงการของแพทย์แผนไทยที่ได้มาจากตำรับแพทยศาสตร์สงเคราะห์นะคะ ตำรับนี้ชื่อว่าตำรับประสะฟ้าทลายโจรนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบหลักก็จะมีฟ้าทลายโจร 50% นะคะ แล้วก็มีลูกกระดอม ปกติแล้ว ฟ้าทลายโจรเนี่ยจะช่วยบริเวณลำคอแล้วคือฆ่าเชื้อ ลูกกระดอมก็จะมีฤทธิ์ขมช่วยลดไข้ได้นะคะปลาไหลเผือกเนี่ยเป็นตัวที่ตัดไข้ได้ดีมากนะคะ ในการเป็นไข้เนี่ยเราก็จะใช้ปลาไหลเผือกซึ่งจะมีตัวจันแดงจันขาว แล้วก็โกฐจุฬาลัมพาโกฐสอโกฐเขม่าซึ่งจะช่วยในเรื่องปอดได้ด้วยนะคะยาประสะฟ้าทลายที่เราผลิตเนี่ยค่ะ จะเน้นให้กับในชุมชนและผู้ป่วยเป็นหลักก่อน เราอยากจะช่วยให้การตายของคนลดน้อยลง โดยการที่นำสมุนไพรซึ่งมีตำรับตั้งแต่ 2,500 ปีที่แล้ว ซึ่งเราใช้กันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ซึ่งยังใช้ได้อยู่ในปัจจุบันนี้ แล้วก็นำเอากลับมาใช้ แล้วก็ให้กับบุคคลใกล้ตัวเรา แล้วก็ให้กับเกษตรกรซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มเรา ให้คนในชุมชน แล้วก็ต่อไปคือข้างหน้าก็คือถ้าผู้ป่วยที่อยากจะใช้ก็ให้ติดต่อเข้ามาในกลุ่มเราได้ค่ะ
ถ้าท่านใดนะคะ มีความประสงค์ที่จะปรึกษาในเครือข่ายเนี่ยนะคะก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะคะแล้วก็ ตอนนี้ก็มีสมุนไพรที่จะ มอบให้สำหรับคนที่ต้องการนะคะ ในของเป้าหมายของเราก็คือคนที่ติดเชื้อแล้วนะคะก็คือสามารถปรึกษามาที่ของกลุ่มได้นะคะค่ะก็ยังยืนยันว่าสมุนไพรไทยมีคุณค่าสำหรับพี่น้องประชาชนเรานะคะ
ที่เมืองไทยมีวัฒนธรรม กับสมุนไพร อายุ หลายปีแล้ว แล้วก็ เป็นความรู้ ที่ช่วยทุกคนได้แล้วก็ สมุนไพรของเมืองไทย ก็ ที่ยุโรปก็ไม่มีใครรู้จัก
วันนี้เราก็จะมาสาธิตนะคะ โดยการใช้สมุนไพรในครัวเรือนสำหรับการดูแลตัวเองเพื่อเสริมภูมิต้านทานกับร่างกายนะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะมีตัวหอมแดงนะคะ กระชาย ขิงนะคะ ข่านะคะ ใบมะกรูด นะคะ ใบมะขามนะคะ ทุกอย่างนี้เราจะหั่นแล้วก็ อัตราส่วนเสมอภาพคือเท่ากันนะคะ ต้มกับน้ำ3 ลิตรนะคะ ต้มพอเดือด แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไว้ดื่มเช้ากลางวันเย็นไว้สำหรับเสริมภูมิต้านทานของร่างกายค่ะ